สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นการสั่งซื้อสินค้าจากทาง Shopee แล้วก็เป็นการสั่งซื้อแบบผ่อนนะครับ หลายคนนะครับอยากจะผ่อนสินค้าแต่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ก็ Shopee ก็จะมี S Pay Later นะครับ ก็คือ เราสามารถผ่อนสินค้ากับ Shopee ได้นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมซื้อยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วก็สมัคร S Pay Later ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะได้วงเงินนะครับ เพื่อที่จะทำการผ่อนสินค้า อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ผมดูไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองสั่งสินค้าชิ้นนี้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่ผมสั่งไปแล้วเนี่ย เราจะผ่อนยังไงนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ ผมก็จะกดที่คำว่า สั่งซื้อสินค้านะครับ สีส้มๆด้านขวานะครับ ด้านล่างขวา นี่นะครับ กดคำว่าสั่งซื้อสินค้า ทีนี้นะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ วิธีการชำระเงินแล้วก็กดที่คำว่าเลือกวิธีการชำระเงิน นี้ก็จะเห็น S Pay Later นะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นนะเป็นการสั่งซื้อสินค้าแบบผ่อน ก็จะมีผ่อนช็อปก่อนจ่ายทีหลังนะครับ ก็คือเราซื้อสินค้าตอนนี้เราได้ของก่อน แล้วก็เดือนหน้าเราค่อยจ่ายเต็มจำนวนแล้วครับ หรือว่าเราจะผ่อน 2 เดือนแล้วก็ 3 เดือนก็ได้นะครับ ซึ่งดอกเบี้ยก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมไม่เกิน 2.05% ต่อเดือนนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ 3 เดือนนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันนะครับ นี่นะครับ พอกดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ส่วนลดนะครับ โดยการกดไปที่เลือกโค้ดส่วนลดนะครับ ถ้าใครมีโค้ดก็ใส่โค้ดนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใช้โค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดไปที่คำว่าสั่งสินค้านะครับ ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพวกที่อยู่ในการจัดส่งอะไรพวกนี้นะครับ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อสินค้านะครับ พอกดสั่งซื้อสินค้ามันก็จะส่งรหัสผ่านนะครับ ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็จะใช้รหัสนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันการสั่งสินค้านะครับ เราก็กรอกรหัสผ่านที่เราได้รับนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงช่อง นี่นะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ การชำระของคุณอัตโนมัติโดย S Pay Later นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มาดูที่เครดิตเงินของเรานะครับ ว่าวงเงินของเราเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็จะเหลืออยู่ 3,000 กว่าบาทนะครับ จากที่แรกของผมได้วงเงินอยู่ที่ 14,000 นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3,650 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูที่การสั่งซื้อของฉันนะครับ แล้วก็จะเห็นสินค้าของเรานะครับ แล้วก็รอสินค้าของเรานะครับ จนกว่าสินค้าจะมาถึงมือเรานะครับ แล้วก็ใช้เวลารอประมาณ 2-3 วันนะ เพราะว่าผมสั่ง ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัด นี่นะครับ ก็สินค้าก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ ทำการรับสินค้าแล้วก็แกะกล่องดูนะครับ ว่าสินค้ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ พอเราเช็คสินค้าเสร็จแล้ว แล้วก็เข้ามาที่แอปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมายืนยันการรับสินค้านะครับ กดมานะครับจะเห็นการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็สินค้าที่ได้รับนะครับ แล้วก็กดฉันยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันรับสินค้านะครับ กดยืนยันเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะถามว่ายืนยันการรับสินค้าไหมแล้วกดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สินค้าของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าจะจ่ายเงินอีกทีก็คือเดือนหน้านะครับ ก็ผมสั่งซื้อวันที่ 10 ก็จะจ่ายเดือนหน้าวันที่ 10 นะครับ โอเคครับ เมื่อเราถึงเดือนหน้านะครับ เมื่อเราถึงวงรอบที่จะได้จ่ายนะครับ เราสามารถจ่ายก่อนวันที่ 10 ก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันนะครับ เพียงแค่ผ่านเดือนนั้นไปแล้วก็สามารถจ่ายได้นะครับ นี่นะครับของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครดิตที่ใช้ได้แล้วก็จะมีบิลนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดจ่ายนะครับ บิลปัจจุบันบิลรอบถัดไปเดี๋ยวผมจะดูนะครับ นี่นะมันก็จะขึ้นชำระเต็มจำนวนแบบนี้นะครับ แต่จะจ่ายภายในเดือนนั้นเลยไม่ได้นะครับ ต้องให้ผ่านเดือนนั้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดชำระเต็มจำนวนได้เลยครับ จากนั้นก็จะให้เราเลือกนะครับ เป็นการเลือกวิธีชำระเงินนะครับ ช่องทางการชำระเงิน เราจะจ่ายผ่านธนาคารก็ได้นะครับเพราะว่าผมผูกกับธนาคารไว้แล้วอย่างนี้นะครับ ผมก็จะจ่ายผ่านธนาคารนะครับ หรือว่าจะชำระผ่านตู้ ATM ก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะเลือกธนาคารแล้วก็กดชำระนะครับ เหมือนกับวิธีการซื้อสินค้าโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ เหมือนวิธีการเราซื้อสินค้าผ่านทางแอป Shopee นั่นแหละครับ แล้วก็กดชำระเต็มจำนวนนะครับ เสร็จแล้วกดชำระครับ แล้วก็ใส่เป็นรหัสธุรกรรมก็คือรหัสเวลาเราตั้งไว้เวลาเราจะชำระเงินนะครับ มันก็ให้เราใส่รหัสธุรกรรมนะครับ เราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผลการชำระเงินนะครับ ก็คือจ่ายไปแล้ว1งวดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเหลืออีก2งวดนะครับ เนี่ยพอเราจ่ายเครดิตเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก 3,500 ก็จะเป็น 7,000 อย่างนี้นะครับ พอถึงงวดที่2นะครับ เราก็มาที่แอป Shopee เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่รายการสั่งซื้อของเรานะครับ มาที่นี่นะครับ S Pay Later นะครับ My S Pay Later พอเรากดเข้ามาเราก็จะเห็นบิลของเราแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดชำระนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ กดชำระแล้วก็กดชำระเงินด้านล่างนะครับ หลังจากที่ผมชำระบิลนี้นะครับ ยอดเงินของผมก็จะขึ้นนะครับ เป็นยอดเครดิตของผมนะครับ ที่แรกมันมีอยู่ 7,000 ใช่ไหมครับ พอผมชำระอันนี้น่าจะเป็น 10,000 นะครับ ผมจะกดชำระนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วกดชำระเงิน ทีนี้ก็ใส่หมายเลขธุรกรรมเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆเสร็จเรียบร้อย อันนี้คืองวดที่2นะครับ ทีนี้นะครับเครดิตที่ผมใช้ได้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 10,000 นั่นเองนะครับ พอถึงงวดที่3นะครับ เราก็มาจ่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ เป๊ะๆนะครับ พอเราจ่ายครบนะครับ เราก็จะมีเครดิตที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถไปผ่อนสินค้าอย่างอื่นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สะดวกดีนะครับ ผมว่าเราไม่ต้องมีบัตรเครดิตให้เสียเวลาสมัครอะไรยุ่งยากนะครับ แค่โหลดแอป Shopee แล้วก็มาสมัคร S Pay Later นะครับ แล้วก็สามารถผ่อนสินค้าได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ก็ไม่ได้ว่าจะแพงนะครับ ผมว่า เราสามารถผ่อนสินค้าได้นะครับ ตั้งแต่ราคาหลักร้อยเลยนะครับ ของบางชิ้นนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยผมก็สามารถใช้การซื้อแบบซื้อก่อนนะครับ แล้วก็ผ่อนทีหลังนะครับ ก็คือซื้อสินค้าก่อนแล้วก็เดือนหน้าค่อยจ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเดือนนี้เราไม่มีตังค์นะครับ เราก็ซื้อก่อน พอถึงเดือนหน้าเนี่ยเราก็ค่อยเอาเงินไปจ่ายตรงนั้นนะครับ ผมว่าก็ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาว่าเราจะสามารถซื้อสินค้าเงินผ่อนได้ไหม โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ